วันนี้ก็วันที่ 21 กันยายน 2566 เราได้ฝึกสมาธิ ทำใจให้ตั้งมั่น การทำใจตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ เป็นกำลังสำคัญเป็นพละเป็นพลัง มันเป็นใหญ่ในเรื่องของความตั้งมั่นของใจ จะช่วยให้เราได้เข้าใจในธรรมะได้ การสำรวมระวังในศีล ส่งเสริมให้มีสมาธิสมาธิก็ส่งเสริมให้เกิดปัญญา เป็นอานิสงส์ ปัญญาที่อบรมจิตดีแล้วก็วิชาวิมุตติเกิดขึ้นมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเจริญสติมีสมาธิสมบูรณ์ พิจารณาทำลายกิเลส ในเด็ดขาด องค์จึงตรัสว่า องค์ทรงลื้อ โครงเรือน ทั้งหลายหากองหมดแล้ว ยอดเรือนก็คือทรงลื้อเสร็จแล้ว ยอดเรือนก็คืออวิชชา นะโครงเรือนทั้งหลายก็คือตัณหาอุปทาน ของทรงลื้อแล้วก็ทำลายได้หมดแล้ว คือตัววิชาตัณหาอุปทานไม่สามารถที่จะ สร้างเรือนให้ได้อีกต่อไป คำว่าเรือนในที่นี้ก็คือภพชาติสร้างภพสร้างชาตินั่นเอง ทรงรื้อภพรื้อชาติได้ จะเป็นกามภพ รูปภพอรูปภพก็ตามอรูปภพหรือเป็นพรหม หรือภพที่อยู่ในกามก็คือสวรรค์ทั้ง6ชั้น มนุษย์แล้วก็ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานภูมินรกภูมิ เรือนทั้งหลายที่ฝ่ายที่มันทุกข์ยากลำบากก็ ไม่มีละ เรือนในมนุษย์ก็ไม่เกิดแล้ว และเรือนที่เป็นทิพย์เป็นเทวดาเป็นพรหมก็ไม่มีแล้ว นี่ทำลายได้แล้ว นี่เป็นคำตัดที่พระองค์ได้ทรง ตรัสรู้แล้วก็ทรงตัดเปล่งอุทานขึ้นมา และทรงสอน วินัยศาสตร์ทั้ง45 ปี ถึงมาสรุปตอนคำท้ายคำสอนซึ่งเป็นปัจฉิมโอวาทที่ว่า ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิดนะอย่าประมาท เพราะถึงแม้ว่าเราจะมีความสุขอยู่ มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกด้านก็ตาม แต่ว่า ไฟแห่งความแก่ความเจ็บความตายมันคืบคลานมาทุกวินาที ทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปี ในที่สุดแล้วมันก็ ทำลายล้างร่างกายนี้ไปหมด แต่ว่ากิเลสยังไม่ได้ถูกทำลาย ตัว อวิชชานั่นตัณหาอุปทานก็พาไป จิตไปเวียนว่ายตายเกิดอีก อยู่ในสงสาร อันยาวนานน่ะ หาต้นหาปลายไม่ได้ เราเกิดมาแล้วกี่ล้านกี่ล้านล้านชาติหาไม่ได้ ข้างหน้าอีกเราจะเกิดอีกจำนวนมากไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเรามีเชือกยาวๆนะ ยาวๆลองก็พันกันวนกันวนกัน เส้นผ่าศูนย์กลางสัก5 เมตรเนี่ย เราก็จะหาไม่เจอแล้วว่า ปมของเชือกทั้งปลายทั้งสองข้างอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่ง่ายๆแล้วนะเพราะคนทุกวันนี้โลกสมัยใหม่ก็ มีโทรศัพท์มีหูฟัง หูฟังนี่ยาวไม่ถึงเมตรนะ เราเก็บไม่ดีมันยังม้วนกันยุ่งเหยิงหมดละ เห็นไหม ถ้าเป็นสายที่มันยาวๆก้อนใหญ่ๆเนี่ยเรายังหาไม่เจอ นี่การเกิดทุกข่าวเนี่ยมันก็มีทุกข์อยู่ล่ำไป ให้เราพิจารณา เห็นโทษเห็นทุกข์ของสังขารมันต้องเสื่อมอย่างนี้ มันเกิดตายเกิดตาย เห็นไหมท่านทีฆนกาปามจะไป หาที่บริสุทธิ์ที่ไม่เคยมีใครตายเลยที่ยอดเขาคิชกูฏ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเธอมาเกิดตายที่นี่ หลายชาติ พราหมณ์เล็บยาวทีฆนกะหลานของท่านพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาสลดใจ ขึ้นมาถึงยอดเขากล่าวว่าจะไม่มี ใครมาเคยตายเราเองก็ตายมาหลายชาติแล้ว เท่านั้นแหละ ทรง เห็นว่าท่านทีฆนกะพราหมณ์นี่ จิตใจสลดละ สอบถามแล้วก็ได้ความว่า พราหมณ์นี้ต้องการในความสุขอย่างเดียว ความทุกข์ไม่ต้องการพระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า ความแก่เจ็บตายชอบไหมล่ะ ไม่ชอบพะยะค่ะถ้าเธอได้รับเธอจะสุขหรือทุกข์ นะพราหมณ์เข้าใจเลย สิ่งใดที่ไม่ชอบได้รับเป็นทุกข์ ความแก่เจ็บตายนี่ ยอมรับดีกว่าเป็นธรรมดา ก็เห็นธรรม การเห็นธรรมะไม่ได้ยากอะไร เห็นธรรมดา ของรูปนามเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่เอง แต่ที่เราไม่เห็นน่ะเพราะว่า ปัญญายังไม่มี มันมีอะไรบังไว้บังใจเราไว้ มองไม่เห็นไม่ชัด เห็นก็ยังไม่ชัด อย่างเราพิจารณาเอาร่างกายนี่มันตัวเราไหม เอาน้ำเลือดออกมาสิ เอามาตั้งไว้ เราเคยบริจาคเลือดเอาเลือดออกมาสัก500 ซีซี มันก็ไม่ใช่เรา แต่เลือดในร่างกายมันยังเป็นเราอยู่ เอาออกมานอกกายแล้วไม่ใช่เราแต่อะไรที่มาอยู่ในร่างกายเป็นเราไปหมด เราฉันอาหาร นะหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลายเอาเข้ามาในร่างกายเป็นของเราไปหมดเป็นเนื้อเราอีกแล้ว เป็นเลือดเราอีก มันเร็วอุปทานก็ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นปัญญาเกิดจากความคิดเนี่ยมันไม่สามารถทำลายกิเลสได้ ต้องปัญญาเกิดจากการภาวนา ให้จิตของเรามีความสงบ นั่นเอง ก็ให้ตั้งใจ นะฝึกฝนอบรมกันแบบนี้นะ เราจะเห็นธรรมะให้พิจารณาว่าเราชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน พิจารณาความตายบ่อยๆจะได้ตัดความโลภความโกรธความหลงได้ อย่างไรก็ตามเรา สิ่งที่เราทำได้ฐานะบารมีเราก็พยายามทำแล้วให้ระลึกถึงความดีของเราอยู่เสมอ เห็นไหมทำทานแล้วรักษาศีลก็มีความสุขใจอิ่มใจเป็นสวรรค์ ก็หมั่นสร้างบุญกุศลสวดมนต์ทำวัดภาวนาเป็นสวรรค์ นี่ไม่ใช่ง่ายๆบุคคลที่มีความดีอย่างนี้แสดงว่า ส่วนมากมาจากที่สูงนะ ก็มาจากภพภูมิที่สูง เป็นเทวะเทวามิหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ก็รักษาความดีของเราอีกพยายาม มุ่งมั่นปฏิบัติ ในที่สุดปัญญาเกิดเราจะได้เห็นธรรมนะให้ตั้งใจ